ค่ะย่างอาหารทานนะคะ ซอสชิลี ต้นแส ไก่ ไก่ย่าง กาแฟพ่อใหญ่ลิแกกาแฟ ตอนนี้เป็นผู้ชายทำอาหารค่ะ ผู้นะถ่ายวิดีโอ เมียก็ถ่ายวิดีโอไป คุณสามีก็ทำอาหารไป <laughs> ของที่เราเตรียมมานะคะ ปิกนิกนอกบ้าน แหม ขาดไม่ได้เลยค่ะ ก็เอามาด้วยนะคะ ไหนน้อ จ้า นี่ไงคะ น้ำปลาร้า <laughs> แล้วมีแตง ยำแตงกวา แต่ลืมข้าวสวยมาค่ะ อุ่นข้าวสวยแล้วลืมเอาออกจากตู้ ทำอันนู้นอันนี้ก็เลยลืม ขับรถจนมาถึงสะพานจะข้าม โอ้ยนึกได้ลืมข้าวสวย
Ja, sikkert ferdig der. Ja, og
พวกเราชอบย่างอาหารทานขึ้นมาบนเขากันนะคะ และที่นี่เขาจะมีช่วงหน้าล่าสัตว์ในช่วงเดือนตุลาค่ะ กันยาตุลา แต่เราไม่มาค่ะ เพราะเขามันช่วงล่าสัตว์ เขาจะยิงปืนล่าสัตว์ แล้วมาเก็บบลูเบอร์รี่มาค่ะ มาดูหาเห็ดก็มาค่ะ
Vi får nå det mamma.
อืม
Den er ferdig, den, Willy. Skal du ha, jeg? Den er ferdig. Har du lompe, da?
ไก่ย่าง
Eller brød?
ไก่ย่างห้าดาวค่ะ
Ja, det, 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 sånn at mamma har borti der, da. Er det brød?
วิลเลียมเอา ไม้มาเสียบ
Kan du legge fra den der nå?
อืมวิลเลียมไม้เสียบฮอทดอกได้ลูก ย่างฮอทดอกเอา เอาไม้เสียบ เอาไม้มาเสียบ เอามีไม้เสียบฮอทดอก ย่างของใครของมันก็ได้ค่ะ เขากวาง นี่ เอาไม้มาเสียบแล้วก็ย่างฮอทดอก ไฟไม่แรงแล้วค่ะ ป้าเดเดอีก
Ja, den er ferdig.
มูมู
Men du tar tar
มูพ่นแสอินลิทเพราะว่า
ja, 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 ja.
เดอีกเดกี้ฮามียา
Skal vi ta flytte papiret innpå?
เนาะ ไฟมันไม่แรงแล้ว
Skal legge pølser på her. Flytter ikke papiret.
Papir. Det er ikke så mye.
Sånn.
Ja.
Ok.
มันจะได้ สุกไวๆ
Lenger, lenger inn.
Ja, går det bra? โอ้แม่เลย โอ้แม่เลย <laughs> เชฟ เชฟไควิลลี่ <laughs> เร็วใส่ตัวใส่ฮอทดอกเอาขนมปังวางกระดาษอย่างกระร่อนกระดาษฟอยล์อ่ะ
Jeg vil ikke.
Det ble ikke funnet brød, Willy. Jo, du har der, ja. Her skal du få.
เอา ผู้ใหญ่ทำให้แล้ว ฮอทดอก
Ja, jeg må kjenne om jeg er varm nok, jeg tror det.
ขนมปังไม่เห็นร้อนลูก
Ja.
อันนี้เสียบให้แม่ไม่ไม่เสียบ ป้าเด่นนะ เอาไว้แว่นแต่ คันแว่นแต่เป็นฟาดีมาร์ท แว่นแต่อุ๊บแว่นแต่อุ๊บ
Ketchup.
ไม่ตะกร้าลูก โอเคแล้วไฟไม่แรงแล้ว
เออหนูว่าเอาออกได้ไหม
ทำไมล่ะ
เธอไม่ใช่เอาออกไปในเนี้ยมันจะได้สุกไงพี่
อ๋อเมื่อกี้ขยับแล้วนิดนึงนะเมื่อกี้เนี่ย โอ๊ยตะไคร้
ร้อนนะ
ทำอะไร